ศัตรูภายนอกเท่ากับยาแก้ปวดสำหรับผู้นำที่ไร้เสถียรภาพ คุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมทุกครั้งที่ประเทศมีปัญหาภายใน ผู้นำบางคนถึงเลือกสร้างศัตรูภายนอก ทั้งๆที่ความจริงแล้วปัญหาใหญ่ที่สุดอาจไม่ได้อยู่ที่ชายแดน แต่อยู่ในบ้านของเขาเอง วันนี้ผมอยากจะชวนคุณลองดูเคสของฮุนมาเนต นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของกัมพูชา ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของสมเด็จฮุนเซน ที่เพิ่งได้รับไม้ต่อเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา และล่าสุดกำลังมีเหตุปะทะกับไทยที่ชายแดนจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดเหตุปะทะระหว่างทหารไทยและกัมพูชา บริเวณช่องบก อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี โดยฝ่ายกัมพูชารายงานว่ามีทหารเสียชีวิตหนึ่งนาย ทางการไทยพยายามใช้กลไกการเจรจาต่างๆ เพื่อระงับความตึงเครียด พร้อมออกมาตรการ สี่ ขั้นตอนควบคุมชายแดน และปิดจุดผ่านแดนหลายแห่งเพื่อชะลอการปะทะ แต่คำถามคือ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะความเข้าใจผิด หรือมีใครตั้งใจจุดไฟขึ้นกันแน่ ฮุนมาเนตเป็นนายพลหนุ่มวัย สี่สิบ กว่าๆ เรียนจบจากเวสต์พอยต์สหรัฐอเมริกา และถูกวางตัวสืบทอดอำนาจต่อจากพ่อมาหลายปี แต่เขาไม่ได้มาด้วยคะแนนเสียงจากการเลือกตั้งเสรีจริงๆ เขาได้รับมอบเก้าอี้จากพ่อ หลังจากที่พรรคฝ่ายค้านถูกยุบ ศาลถูกควบคุม และสื่ออิสระถูกปิดปาก คนกัมพูชาจำนวนมากยังรู้สึกว่าเขานั้นอ่อนเกินไป และเป็นแค่เงาของฮุนเซน ความท้าทายของเขาคือจะทำอย่างไรให้ได้ใจคนทั้งประเทศ โดยไม่ต้องรออีก สิบ ปีข้างหน้า คำตอบก็คือการสร้างศัตรูภายนอก เป็นทางลัดที่เร็วที่สุดสำหรับผู้นำที่ยังไม่มีความชอบธรรมเต็มร้อย เพราะเมื่อมีภัยจากภายนอก ประชาชนจะหยุดตั้งคำถาม เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องคอร์รัปชัน เรื่องความไม่เป็นธรรม แล้วหันมารวมใจสู้กับศัตรูร่วมกัน ลองดูกรณีอื่นๆในโลกนี้ วลาดิเมียร์ปูตินใช้ยูเครนเป็นเป้าในช่วงที่คะแนนนิยมเริ่มลด รัฐบาลจีนใช้ประเด็นชาติตะวันตกบ่อนทำลาย ทุกครั้งที่เศรษฐกิจมีอาการสะดุด และในกรณีของกัมพูชา ไทยคือคู่กรณีที่เล่นได้ง่ายที่สุด ไม่ใช่เพราะประเทศไทยคือผู้รุกราน แต่เพราะไทยคือความทรงจำของความเจ็บปวดที่ถูกเล่าในหนังสือประวัติศาสตร์กัมพูชามานานหลายสิบปี ความเคลื่อนไหวล่าสุด เช่นการพูดถึงแผนที่โบราณ การแสดงความเป็นเจ้าของพื้นที่พิพาท หรือแม้แต่การรายงานการสูญเสียฝั่งกัมพูชาอย่างรวดเร็ว ล้วนสะท้อนรูปแบบยาแก้ปวดแบบเดิมๆ ที่มันเคยใช้ได้ผล หากย้อนไปดูช่วงปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบเอ็ด ที่ฮุนเซนจุดประเด็นเขาพระวิหารขึ้นมา กัมพูชาก็หันมารวมพลังรักชาติแบบทันตาเห็น และพรรคของเขาชนะเลือกตั้งด้วยคะแนนเสียงที่ท่วมท้น แต่ยาแก้ปวดก็แค่ระงับอาการไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุ และในกรณีนี้คนที่เจ็บจริงไม่ใช่ฮุนมาเนต ไม่ใช่แกนนำรัฐบาล ไม่ใช่นายพลระดับสูง แต่คือทหารเกณฑ์ที่ต้องไปรบจริง คือชาวบ้านสองฝั่งชายแดนที่ต้องย้ายของหนีห่ากระสุน และคือประชาชนคนไทยและเขมรธรรมดาธรรมดาตามแนวชายแดนที่เคยค้าขายกัน กลับต้องหันหน้ามองกันด้วยความหวาดระแวง การรักชาติไม่ใช่เรื่องผิด และการปกป้องแผ่นดินก็ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น แต่ลองตั้งคำถามกลับไปสักนิดว่า ศัตรูที่แท้จริงอยู่ตรงชายแดน หรืออยู่ในใจของผู้นำบางคนกันแน่